เปิดให้ทดสอบกันไปแล้วสำหรับ Closed Beta รอบที่ สอง ของ Zenless Zone Zero นะเกมใหม่จาก HoYoverse ที่จะมาขูดทรัพย์สินในกระเป๋าผมเป็นเกมที่ สี่ ต่อจาก Genshin Impact Honkai Star Rail และ Honkai Impact Third เกมนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ บอกก่อนว่านี่คือประสบการณ์จากช่วง Closed Beta นะครับ เปิดจริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ยึดวันเวลาที่เราลงวิดีโอตัวนี้เป็นหลักในการตัดสินมาตรฐานของเกมในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของเกมนี้นะครับจะพูดถึงเมืองนิวเอริดูนะครับศูนย์กลางของพวกมนุษย์ที่ก่อตั้งขึ้นมาเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่เพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่เรียกว่า Hollow โดยตัวเอกของเราคือไวส์และเบลนะครับสองพี่น้องที่เปิดร้านวิดีโออยู่ที่ Sixth Street ที่เป็นส่วนหนึ่งของเมือง โดยทั้งสองคนนี้จะยังเป็น proxy นะครับที่รับงานต่างๆ ที่ผู้คนมาจ้างอีกด้วย ถ้านับแค่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ Zenless Zone Zero ถือว่าเป็นเกมที่มีเนื้อหาไม่ยุ่งยากซับซ้อนแบบเกมพี่นะครับ เรื่องของการวาง setting และโครงเรื่องเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายกว่ามากๆ อาจจะเพราะว่ามันเป็น New ไอ พี จริงๆนะครับ คืออย่าง Honkai Star Rail เนี่ยมันก็ยังมีชื่อฮงไกนะครับ มีบางตัวละครที่เกิดทฤษฎียิบย่อยแตกแยกกันมานะครับทำให้แฟนๆเนี่ยเปิดโหมด พี วี พี ตีกันเรื่องเนื้อเรื่องอยู่เป็นประจำนะครับ หรืออย่าง Genshin Impact เนี่ยที่เนื้อหามันเยอะมากๆนะครับ บางเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยก็ไปอยู่ในอีเวนต์จำกัดเวลาก็มี คนมาเล่นไม่ทันหรือพลาดไปก็จะตกหล่นส่วนนี้ไปได้นะครับ ส่วน Zenless Zone Zero นี่คือมาใหม่แกะกล่องเลยนะครับ แถมมันทำให้เข้าถึงง่ายมากเพราะว่า setting มันดูไม่ไกลเกินความเป็นจริงสักเท่าไหร่นัก และพอพูดถึง สอง ตัวเอกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้สำหรับเกมของ HoYoverse นะนะ คราวนี้ สอง ตัวเอก Wise และ Belle เนี่ยจะมีชีวิตชีวามากขึ้นแบบมากๆนะครับ ไม่ใบ้แล้วก็มีสีสันนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัวมากขึ้นกว่าทุกเกม Genshin นี่เลือกตัวหนึ่งอีกตัวไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แถมนานๆจะโผล่มาเจอสักที และตัวเอกหลักเราก็ไม่ค่อยจะพูดด้วยครับ ปล่อยให้ไพมอนเนี่ยมันเป็นแรปเปอร์แทบจะทุกภารกิจเลย ส่วน Honkai Star Rail เนี่ยเลือกตัวหนึ่งอีกตัวก็จะไม่มีตัวตนไปเลยนะครับ แต่ว่าในเกมนี้ไม่ว่าเราจะเลือกใครก็ตาม Wise หรือ Belle นะครับ อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยก็จะมีบทบาทอยู่ข้างๆเสมอในฐานะตัวละครสนับสนุน แถมยังมี cutscene ไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยนะครับ พูดคุยสนทนากัน และตัวเอกก็จะมีเสียงพากย์นะครับ เวลาที่เราเลือก choice ไหนเขาก็จะพูดตามคำตอบของเรา อันนี้มันทำให้ตัวเอกมีชีวิตชีวาขึ้นมากๆเลย และที่เกมเมอร์ค่ายนี้เรียกร้องกันมาเกือบทุกเกมนะครับกับปุ่ม skip แม่ในที่สุดเกมนี้ก็มีนะครับ แล้วมัน skip เหมือนเก็บกดนะครับคือ cutscene หลักกดข้ามทุกอย่างจบนะครับไปเล่นต่อ หรือ dialogue สนทนาเนี่ยถ้าเรากดปุ่มเร็วๆเนี่ยมันก็จะข้าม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 บทสนทนาไปเรื่อยๆได้เลย จะมีส่วนหนึ่งที่ข้ามไม่ได้ก็คือ cutscene ที่เป็นแอนิเมชันหลักนะครับอันนี้บังคับดูแต่ก็ไม่ได้ยาวจนเกินไป คือมีก็ดีนะครับ แต่ว่าที่อยากจะให้มีเพิ่มมาด้วยก็คือฟีเจอร์ที่ย้อนดูเนื้อเรื่องได้นะครับ ไม่งั้นชาว skip เนี่ยคุณจะเล่นกันแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปบ้าง แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเปิด war กับ community อีกนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนไหนนะ เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ดู ส่วนของ gameplay นะครับเกมนี้จะไม่ใช่ตัวเกมแบบ Open World ศูนย์กลางของเราคือเขต Sixth Street และเวลาที่เราจะไปลุยภารกิจเนี่ยเราจะต้องเข้าผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และเลือกภารกิจที่เราจะลงไปเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือรอง แต่ระหว่างที่อยู่ในเขต Sixth Street นะครับเราสามารถเดินไปสำรวจจุดต่างๆ ได้ แล้วก็แวะไปร้านค้าต่างๆ เช่นร้านราเมง ร้านกาแฟ หรือว่าร้านขายของนะครับอันนี้ก็จะมีวัสดุอัปเกรดตัวละครมาขายด้วย แต่ หนึ่ง วันเนี่ยก็จะซื้อได้อย่างจำกัดนะครับแล้วก็ถังขยะในเกมนี้จากที่เป็นมีมใน Star Rail นะครับคราวนี้เป็น เอ็น พี ซี รับแลกของด้วยเลยนะฮะและ gameplay หลักก่อนจะพาไปดูในส่วนของระบบต่อสู้ที่เป็น Action อาร์ พี จี นะครับเราต้องอธิบายรูปแบบ gameplay เพิ่มเติมกันก่อน ในบางภารกิจนะครับและส่วนมากเนี่ยจะเป็นภารกิจหลักด้วยตัวเอกของเราเนี่ยจะใช้เจ้าบังบู ในการเชื่อมเข้าไปยังโลกภายใน Hollow อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ gameplay ในส่วนนี้เราจะได้เล่นแบบเกมกระดาน เดินไปตามช่องนะครับแต่ละช่องก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์เกิดขึ้น รวมไปถึงพวก buff debuff ร้านค้าต่างๆ เหมือนเกม roguelite เลยนะครับและหากว่าเดินไปเรื่อยๆ ก็จะโดนค่ากัดกร่อน สุ่มให้เกิด debuff อีกต่างหากและแน่นอนว่าจะต้องมีพื้นที่บังคับสู้ด้วยนะครับทีนี้ระบบการต่อสู้ของเกมนี้มันก็คือการหยิบเอา Honkai Impact Third นะมาอัปเกรดให้ดูลื่นไหลแล้วก็รวดเร็วสะใจมากยิ่งขึ้น ในหนึ่งทีมเราสามารถนำตัวละครลงไปได้ สาม ตัวนะครับการโจมตีของตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับตามแต่ความสามารถและประเภทของตัวละคร เกมนี้ศัตรูจะมีหลอด Stagger ถ้าหลอดนี้เต็มนะครับศัตรูจะติด stun และรับ damage จากการโจมตีของเราได้มากขึ้น และตัวละครของเรายังมีระบบ Chain Attack นะครับเป็นการ combo การโจมตีแบบต่อเนื่อง เราสลับตัวไหนมาโจมตีก็เลือกได้ด้วยนะครับหากวางแผน combo ดีๆก็จะรีด damage ได้เป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าเกมแบบนี้จะหลีกหนีจากการฟาร์มเพื่ออัปเกรดตัวละครไปไม่ได้เลยนะครับ ในเกมนี้ยังคงมีการอัปเกรดตัวละครที่หลากหลายเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกเลเวลนะครับขั้นของตัวละครเปิดได้ซ้ำก็มาปลดขั้นไปเรื่อยๆ หรือพรสวรรค์และการใส่อุปกรณ์อย่าง Artifact หรือ Relics นะครับใครเล่นเกมค่ายนี้มาเยอะก็จะรู้ดีว่าการวน loop ฟาร์มจนกว่าจะได้ status ที่น่าพอใจนั้นเป็นเรื่องปกติของเกมแนวนี้เลยและท้ายที่สุดกับเรื่องของระบบกาชานะครับ แน่นอนว่าเกมฟรีมันจะไปหนีระบบนี้ได้ยังไงสำหรับคนที่เข้าใจและผ่านระบบกาชาของเกมพี่อย่าง Genshin และ Star Rail มานะครับเกมนี้ก็จะมีกฎและกติกาที่เหมือนกันเลย เพียงแต่ตอนนี้ในช่วง ซี บี ที สอง นะครับมีตู้กาชาอยู่ สอง แบบเท่านั้นก็คือตู้ Limited และตู้ถาวรนะครับและในตู้ทุกๆ สิบ roll เนี่ยก็จะมีการสุ่มได้บังบูมัสคอตตัวช่วยของเรานะครับกับ W Engine นะครับที่เป็นบอลเสริมพลังหลักให้กับตัวละครทำให้เกมนี้เนี่ยทุกๆ สิบ roll เนี่ยเราจะไม่ได้แค่ตัวละครนะครับแต่จะได้เจ้าบังบูกับ W Engine มาหาร rate ร่วมด้วย ซึ่งตอนที่เกมเปิดจริงเนี่ยจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แม้จะมีระบบการเล่นและ progression ที่คล้ายๆกับเกมรุ่นพี่นะครับแต่สิ่งที่โดดเด่นและแตกต่างรวมไปถึงน่าสนใจมากคือเนื้อเรื่องและการนำเสนอ เพราะว่า Zenless Zone Zero น่าจะเป็นผลงานแบบ standalone ที่อาจจะไม่ต้องทำความรู้จักหรือมีความรู้ใดๆของเกมก่อนๆเลยก็สนุกไปกับมันได้ ใครรู้สึกว่าจักรวาลฮงไกมันปวดหัวนะครับ หรือว่าเกนชินเนื้อเรื่องมันไปไกลเกินจนขี้เกียจตามแล้ว Zenless Zone Zero อาจจะเป็นประตูบานใหม่ที่จะพาให้คุณมารู้จักกับโลกของ HoYoverse ได้นะครับ ส่วนเกมจริงจะเปิดให้บริการกันในช่วงไหนก็รอติดตามข่าวสารกันได้ในอนาคต หรือมาเข้าร่วมกลุ่มผู้เล่นไทยของเรากันก่อนได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้พรีวิวของ Zenless Zone Zero ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพจ GamingDose และช่อง GamingDose ของเรานะเพื่อติดตามผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ